ของขวัญปีใหม่นะคะ ร้องได้ช่วยกันร้องตามเลยนะ ไม่ไม่เพลงไม่แดนขนาดนั้นเดี๋ยวรอน้องยีนมาแดนแหมรีบจังอ่ะ
มีเรื่องราวมากมายที่ไม่เคยได้ฟัง คำพูดนับร้อยพันที่ต้องการเอื้อนเอ่ยไม่ว่าจะนานสักเท่าไร ยังยืนยันคำเดิมเสมอไม่เคยเปลี่ยน เธอทำให้ฉันรู้และเข้าใจคำว่าสองเรา ไม่ว่าจะร้อนหรือจะเหน็บหนาวก็ไม่กลัว มีเธอที่รักข้างในจิตใจ ให้ฉันก้าวเดินต่อไปต่อจากนี้ เธอฉัน จะมาเคียงกันนับจากนี้ ผ่านความเดียวดายที่สองเรานั้นเคยมี ให้หัวใจดีที่แสนดีอยู่ตรงนี้ มากกว่านั้น มากกว่านั้น ยังมีกันและกันมากแค่ไหน มีเพียงคำว่ารักที่สองเรานั้นเข้าใจ รักเพียงเธอและตลอดไป แค่เธอกับฉัน และนับจากนี้ไป ทุกเรื่องราวที่ได้ฟังคำพูดทุกถ้อยคำ ที่ได้ย้ำเตือนใจไม่ว่าจะไกลสักเท่าไร มีเพียงเธอคนเดียวอย่างนี้ไม่ไหวหวั่น เธอทำให้ฉันรู้และเข้าใจ คำว่าสองเราไม่ว่าจะร้อนหรือจะเหน็บหนาวก็ไม่กลัวมีเธอที่รักข้างในจิตใจ ให้ฉันก้าวเดินต่อไป จากนี้ โอ้ โอ้ เธอและฉัน จะมาเคียงกันนับจากนี้ ผ่านความเดียวดายที่สองเรานั้นเคยมี เมื่อมีเธอคนที่แสนดี ตรงนี้ มา นั้น มีกันและกันมากแค่ไหน มีเพียงคำว่ารักที่สองเรานั้นเข้าใจ รักเพียงเธอและตลอดไป No ฉัน No no Oh no แค่เธอกับฉัน Oh yeah ฉันรู้และเข้าใจ ไม่ว่า
ทางซ้ายเสียงหายไปไหนคะอ่ะ
มีเธอที่รักข้างในจิตใจให้ฉันก้าวเดินต่อไปต่อจากนี้ Oh no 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 เธอกับฉันอ่ะ ผ่านความเดียวดายที่สองเรานั้นเคยมีแค่มีเธอคนที่แสนดีอยู่ตรงนี้ น้อง มากกว่านั้น มีกันและกันมากแค่ไหน มีเพียงคำว่ารักที่สองเรานั้นเข้าใจ รักเพียงเธอและตลอดไป แค่เธอกับฉัน เธอกับฉัน No no แค่กรีนกับยู
กี่ปีแล้ว สามปี กี่ปีแล้ว เออนึกว่าจะไม่มีใครตอบกี่ปีแล้ว อ่ะ ไม่ได้สนใจกันเลย นะ เออใช่ตามธรรมเนียมแล้วนะคะขอบพระคุณมากนะคะ ทำไมต้องรับข้างล่างคะ เพราะว่ารับข้างบนเป็นทิปรวมค่ะ ขอโทษนะพาดาราทุกคน เอ้าคุณทำอะไรคะ ทำอะไร ช่วยร้องไม่เดี๋ยวอันนี้บนเวทีเขาทำอะไรเป็นนักร้องอันนี้อะไรนักดนตรีอันนี้อะไรแฟนคลับ คนดูคนดูใช่ไหมคะเสียตังค์มาไหม เสียเอาไม่เสียเก็บค่าบัตรค่ะคุณ เสียตังค์มาดูใช่ไหม แล้วยังไงเราทำมาหากินคุณรวยแล้วคุณเอาตังค์มาให้เราสิ ฮะไม่เอาแล้วเหรอ นึกว่าจะเถียงต่อ ฮะ ไม่ได้อยากมีเรื่องหรอกเงินแค่นี้โถคิดว่าเราไม่ใจเหรอใช่เราไม่ใจ